สวัสดีสมาชิกแฟนเพจ Power B Solarcell ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับ มาดูชุดนะครับ 5 แรงม้า นะครับ ท่อออก 3 นิ้วนะครับ วันนี้เรามาลงติดตั้งแบบชุดครบชุดเลยพร้อมติดตั้งเลยนะครับ กับชุดโซลาร์เซลล์5แรงม้า ใช้ไฟฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องต่อเครื่องปั่นไฟนะครับ ไม่ต้องต่อไฟฟ้าเลยนะครับ พลังงานฟรีๆจากโซลาร์เซลล์นะครับ โอ้นี่น้ำออกแบบแรงมากเลยนะฮะก็คือเป็น 5 แรงม้า 3 นิ้ว อันนี้เราลงไป 5 ท่อนนะครับผม นะพื้นที่ทำนาเนี่ยสบายเลย ไม่ต้องง้อไฟฟ้าแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวพามาดูระบบกันนะครับ ระบบก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 340 วัตต์ half cell นะครับผม ทั้งหมด 20 แผ่นนะครับ เป็น half cell 20 แผ่น เป็น poly half cell นะครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่นใหม่เลย ข้อดีคือ half cell เนี่ยจะได้ในเรื่องของการกระจายอุณหภูมิดีกว่าแผ่นปกติทั่วไปนะครับ มาดูที่ตู้กันนะครับ อันนี้เป็นตู้ control นะ เราใส่ตัวกันขโมยนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โครงสร้างเราทำแบบมาตรฐานเลย นะครับ อันนี้ นะไม่ต้องกลัวโยกเลย ใช้เหล็กหนาทุกตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ระบบนี้เรามีใส่ระบบนะ มีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มี surge กันฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบ สลับนะครับ กรณีถ้าเกิดลูกค้าอยากจะใช้เครื่องปั่นไฟ ให้โยกคัทเอาท์นะครับ ดับเบรกเกอร์แล้วโยกคัทเอาท์ไปหาเครื่องปั่นไฟได้เลย นะครับ ตัวนี้ นะกับระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ ใช้กับปั๊มน้ำ5แรงม้านะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ แฟนเพจนะครับ Power B Solarcell นะครับ อยู่ที่อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมเรารับติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทั่วประเทศเลยเนี่ยอันนี้ลองใส่ท่อดูครับก็ยังออกพุ่งเป็นเกลียวเหมือนเดิม นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ถ้าเกิดนึกถึงพลังงานแสงอาทิตย์ ให้นึกถึง Power B Solarcell ครับ